อ่ะพี่โจนัสครับกับรางวัลที่ได้รับวันนี้ครับ
ครับ ครับวันนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากเลยนะครับ เป็นรางวัลที่เรียกว่าอิจฉากันมากเลยนะครับ เพราะว่าอยู่มานานนะครับ
อืม
แล้วมันก็เป็นรางวัลที่ถูกคัดเลือกคนผู้ผู้รับนะฮะจากนักข่าวบันเทิงด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะมาตรฐานเนี่ยมันก็สู้กันสุดฟัดเลยนะครับกว่าจะได้มานะฮะก็ให้เกียรติมาผมก็ซาบซึ้งมากเลยนะครับ
อืม ก็ ครับอืม
แล้วก็ขอเป็นการทำงานให้ดีที่สุดต่อไปทำในสิ่งที่ส่งเสริมสิ่งดีๆของวัฒนธรรมไทยทำในสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นน้ำดีของวัฒนธรรมไทย แล้วก็สังคมไทยตลอดไปครับ
ครับผลงานของพี่โจนัสตอนนี้มีอะไรเยอะให้ติดตามกันบ้างครับ
ก็ตอนนี้ผมก็เล่นในโซเชียลสื่อต่างๆ ตอนนี้ที่ที่เล่นง่ายหน่อยก็คือจะเป็น
อืม
TikTok นะครับ
TikTok
ใช่ แล้วก็บังเอิญตอนนี้ก็คือเพลงกวางขาวอยู่มา สิบเอ็ด ปีกลับมาบูมอีกรอบหนึ่งนะฮะ
อ๋อ
ตอนนี้ไวรัลสุดๆเลยนะฮะ
ครับ
ก็ชื่นชมมากเลยนะ ที่ว่ามีเด็กมีอินฟลูคนรุ่นใหม่เอามาเล่นกันเอามาสานต่อนะฮะ อันนี้ก็คือภาคภูมิใจมากสำหรับพี่คนหนึ่งนะฮะที่อยู่ในวงการมา
ครับ อืม ครับ
ยี่สิบห้า ปีแล้ว
ครับ
นะครับ นอกจากนั้นก็คือวางแผนส่วนใหญ่จะเป็นโปรเจกต์เพลงพิเศษครับที่ที่ได้ทำครับ
อ๋อ คร
เอ่อัแล้วก็ยังไม่ทิ้งฮะ
บ
คือยังจะคิดผลงานใหม่พยายามวางแผนให้ให้มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องครับ
ผลงานใหม่ๆครับ